ไม่น่าเชื่อบอสโจโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้ทำเอาน้ำตาไหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวของบอสโจกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพูดถึงความรู้สึกของพ่อที่มีต่อลูกนะคะ ผ่านโพสต์ของบอสโจนะคะ ซึ่งบอสโจได้โพสต์ลง Facebook ของตนเองเมื่อไม่นานมานี้ เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ซึ่งโพสต์นี้นะคะเมื่อแอดได้อ่านแล้ว ก็รู้สึกตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกค่ะ เพราะโดยปกติแล้วเราจะเห็น Facebook ของบอสโจนะคะ โพสต์เพียงเรื่องราวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อัปเดตวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้อยมากที่จะโพสต์เรื่องส่วนตัว เรียกได้ว่าบอสโจรักและก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆค่ะ ซึ่งหากเราจะพูดถึงโพสต์ที่บอสโจได้โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หากคนได้ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็จะรู้ว่าบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้มีผลงานร่วมกันออกมาเมื่อไม่นานมานี้ นั่นก็คือเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นะคะ ซึ่งเมื่อเพลงนั้นปล่อยออกมาแล้วนะคะ ก็ได้รับกระแสดีมากๆ และหลังจากนั้นไม่นาน น้องอุ๋งอิ๋งก็โดนดราม่าเรื่องการแสดงบนเวทีค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งโดนล้อเลียนในอาการป่วยของน้อง ในวันที่น้องปวดท้องแล้วขึ้นไปร้องเพลงบนเวที น้องร้องไม่ไหวจนได้ลงจากเวทีกระทันหันทำให้น้องไม่สามารถแสดงต่อได้จึงต้องไปโรงพยาบาล แต่คนที่เอาน้องไปล้อเลียนนะคะ ก็ได้ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องจบแล้ว แต่บอสโจรู้สึกเห็นใจและสงสารลูก จนได้แต่งเพลงน้ำตาอีหลาน้อยให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ซึ่งแอดคิดว่าหากทุกคนได้ติดตามบอสโจนะคะ ก็จะได้อ่านเนื้อเพลงพอคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ และวันนี้ก็จะมี teaser ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนนะคะ ซึ่งเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะคะ ก็จะถูกปล่อยออกมาในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ ฝากทุกคนติดตามแล้วก็รอรับฟังด้วยค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งได้เข้าห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน หลังจากที่บอสโจได้ฟังน้ำเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ ก็ได้รู้สึกตื้นตันใจ จนตนเองต้องออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ค่ะ บอสโจนะคะได้โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งประมาณว่า ร้องดีมากลูก อารมณ์เพลงขยี้ได้ใจ ทำเอาน้ำตาพ่อไหลโดยไม่รู้ตัว เพลงนี้หนูพัฒนาการร้องขึ้นเยอะเลย แฮชแท็กน้ำตาอีหลาน้อย ซึ่งพอบอสโจนะคะได้โพสต์โพสต์นี้ลงไป แฟนคลับก็แห่คอมเมนต์ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนที่บอสโจชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ซึ่งทุกคนก็คงจะเห็นด้วยกับบอสโจนะคะ หากได้ฟังเพลงน้ำตาอีหลาน้อย ผ่านน้ำเสียงน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว ก็คงจะชื่นชมน้องอยู่ไม่เบาเลย แอดก็ขอฝากทุกคนรอติดตามเพลงน้ำตาอีหลาน้อยกันด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ